นายวีระสมความคิดนักเคลื่อนไหวทางการเมือง ซึ่งได้รับการยกย่องว่าเป็นวีรบุรุษหนองจานผู้ต่อสู้เพื่อปกป้องอธิปไตยไทย โดยนายวีระออกมาแสดงความเห็นอย่างเผ็ดร้อนต่อกรณีพลเอกณัฐพล กรรณสูตร รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหม เข้าร่วมประชุมคณะกรรมการชายแดนทั่วไป GBC ที่จังหวัดเกาะกงประเทศกัมพูชา เมื่อวันที่ 10 กันยายน 2568 นายวีระระบุว่าการเข้าร่วมประชุมครั้งนี้ถือเป็นโมฆะไม่ว่าผลการเจรจาหรือข้อตกลงใดๆจะออกมาอย่างไร เนื่องจากพลเอกณัฐพลขณะนั้นยังดำรงตำแหน่งเพียงรัฐมนตรีช่วยกลาโหมในรัฐบาลรักษาการของนางสาวแพทองธารชินวัตรซึ่งสำนักงานคณะกรรมการกฤษฎีกาได้มีหนังสือเตือนแล้วว่ารัฐบาลชุดรักษาการไม่ควรตกลงทำสัญญาหรือข้อตกลงที่มีผลผูกพันต่อรัฐบาลใหม่ที่ยังไม่ได้เข้ารับตำแหน่งอย่างเป็นทางการ นายวีระย้ำว่าจะนำเหตุการณ์นี้ไปยื่นฟ้องดำเนินคดีทั้งพลเอกณัฐพลและนายอนุทินชาญวีรกูลนายกรัฐมนตรีคนใหม่เนื่องจากถือเป็นการกระทำเกินอำนาจทางกฎหมายและอาจสร้างผลเสียหายต่อสถานะของประเทศในอนาคต นอกจากนี้นายวีระยังกล่าวหาว่าการเดินทางไปประชุมที่เกาะกงเท่ากับเป็นการยอมรับโดยปริยายว่าเกาะกงเป็นดินแดนของกัมพูชาทั้งที่ตามหลักเขตแดนที่ 72 และ 73 พื้นที่กว่า 3 ใน 4 ของเกาะกงด้านทิศติดทะเลนั้นเป็นดินแดนของประเทศไทยโดยอ้างอิงจากคำบอกเล่าของ
พลโทพิรัตน์หรือเสม
ซึ่งเคยย้ายหลักเขตแดนกลับไปยังตำแหน่งเดิมและยืนยันว่าแนวเขตแดนที่แท้จริงไม่ได้อยู่ในจุดที่กัมพูชากำหนด วีระยังอ้างข้อมูลทางประวัติศาสตร์จากแผนที่ยุคฝรั่งเศสสยามที่ชี้ชัดว่าพื้นที่ชายฝั่งส่วนใหญ่ของเกาะกงเป็นของไทยอีกทั้งฝรั่งเศสเองก็รู้ดีว่าน่านน้ำไทยมีทรัพยากรพลังงานจำนวนมากเขายังเตือนว่าการปรากฏตัวของพลเอกณัฐพลในฐานะแขกของจังหวัดเกาะกงกัมพูชาสามารถถูกนำไปใช้เป็นหลักฐานในศาลระหว่างประเทศเพื่อยืนยันว่าประเทศไทยได้ยอมรับอธิปไตยของกัมพูชาบนพื้นที่ดังกล่าวแล้วนายวีระทิ้งท้ายว่าการกระทำเช่นนี้ถือเป็นความผิดพลาดร้ายแรงที่สร้างความเสียหายต่อประเทศชาติและสะท้อนถึงการละเลยต่อคำเตือนของรักษาการนายกรัฐมนตรีและกฤษฎีกาที่ห้ามลงนามหรือทำข้อตกลงใดๆที่มีผลผูกพันในช่วงเปลี่ยนผ่านรัฐบาล
โดยก่อนหน้านี้คุณวีระได้โพสต์ถึงประเด็นกัมพูชาว่าหากข่าวนี้เป็นความจริงตกลงพวกคุณยอมให้เขมรมันใช้แผน G 1:200,000 ตาม MOU 2543 เข้ามาแย่งยึดแผ่นดินไทยตลอดแนวชายแดน 798 กิโลเมตรใช่หรือไม่ พวกคุณไม่รู้หรือว่าเขมรมันเข้ามาแย่งยึดแผ่นดินไทยไปแล้วตลอดแนวชายแดนเกือบ2 ล้านไร่ คุณจะถอนกำลังอาวุธสำคัญออกไปทำไม ฐานเขมรมันยังยั่วยุกวนตีนอยู่ทุกวัน หากจะเปิดด่านก็ควรเปิดให้เฉพาะการค้าขายตามชายแดนระดับชาวบ้านเท่านั้น ต้องไม่เปิดให้คนไทยมีการข้ามไปเล่นคาสิโนตามบ่อนต่างๆ ต้องตัดอินเทอร์เน็ต ตัดไฟฟ้าที่ส่งไปเลี้ยงบ่อนคาสิโน และแก๊งคอลเซ็นเตอร์ทั้งหลาย ตัดการส่งน้ำมัน และยุทธปัจจัยทั้งหลายเข้าไปขายในเขมร จนกว่าเขมรจะยอมถอนกำลังออกไปจากแผ่นดินไทยทั้งหมด ตกลงพวกคุณเป็นทหารของพระราชา หรือเป็นทหารของฮุนเซนกันแน่ หากพวกคุณไม่มีความรู้ ความสามารถไปเอาแผ่นดินไทยที่เสียไปคืนมาให้ได้เสียก่อน แล้วจึงเจรจากับเขมร หากพวกคุณไม่กล้าทำหน้าที่ของทหาร พวกคุณก็ลาออกไปเถอะ ยังมีทหารของพระราชาที่รักชาติรักแผ่นดินอีกมาก ซึ่งพวกเขาพร้อมที่จะขึ้นมาทำหน้าที่แทนพวกคุณ